สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้เรามาช่วยกันครับ ล้างเหมืองนะครับผม ครับ จะเยียะนาปี๋แล้วครับ นี่มาช่วยกันล้างเหมืองครับ เจ้านาเฮาเนาะ อันนี้เป๋นเจ้านาทั้งนั้นเลยครับ ตี้เฮามา เอามาล้างเหมืองนี่นะ เยียะนาครับ หื้อเข้าปี๋เนาะ แหมสักเดือนหน้าครับ เดือนหน้านี่เฮาก็จะเริ่มแล้วครับผม เริ่มลงมือแล้วเนาะ ครับ เหมืองมันอุกครับผม เหมืองมันอุกเนาะ ครับ ในเหมืองนะครับเนาะ มันดาดก็จริงอยู่ครับ เนี่ยครับ มันเต็มเหมืองครับผม มันอุกเต็มเหมืองเนาะ หญ้าครับ หญ้าไทร หญ้าดอกขาวครับ มันลงในเหมืองครับ ช่วงก่อนหน้ามันแห้งนะครับเนาะ มันเลยลามลงเหมืองครับผม อันนี้เฮาก็จะมาช่วยกันเอาครับ ครับ เหมืองฝายเนาะ หัวหน้าเหมืองฝายเปิ้นเกณฑ์เจ้านาเฮามาครับ มาเอาออก โอ้ย อิดครับผม อิดขนาดเลย ครับ มันอุกเกินครับผม มันตั้งนาเข้านาปี๋แล้วเนาะ เฮาบ่ได้มาเผี้ยวเหมืองครับ มันเลยอุกนัก เลยอิดครับผม นี่ครับ นี่ต่อดัน น่าไม่ยากแล้วครับเนาะ มันดันมาเนาะ มันป้อมไหลแล้วครับ ปากเหมืองมันได้อุกแก่ ฟังพอนี้นะ ครับ พอแล้วครับ เต็มเหมืองเนาะ กว่าจะมาเอาได้ครับผม ครับ อุกขนาดครับผม กว่านะ นี่นะครับ กว่าน่าจะไปเนาะ กว่าได้เยียะนาครับผม พอเด้อครับ เจ้านาเนาะครับ มาเอาน้ำไปเยียะนาเนาะ นาปี๋นะครับ ครับ เป๋นหมู่เป๋นจวน วันนี้ได้ยังบ่เกิ่งนะครับ ถ้าแบ่งเป๋นห้าส่วนนี่จะได้ส่วนเดียวอะครับผม เหลือสี่ส่วนเนาะ ครับ ก่อยเยียะ ก่อยหยังไปอะครับผม ครับ นี่ผมกับผู้ช่วยครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอด้วยบนล้างเหมืองนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณครับที่รับชมและกดติดตามเพื่อกำลังใจนะครับผม ขอบคุณครับ